สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ กองทัพรัสเซียนั้นไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่ พวกเขาได้ยกกำลังบุกเข้าไปยังเมืองวูเลดา ซึ่งเป็นเมืองที่พวกเขานั้นเคยสูญเสียเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่มันออกมานั้น กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียอย่างหนักเช่นเคย นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศที่น่าสนใจ โดยเซเลนสกี้นั้นได้เอ่ยปากชวนนายทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ทรัมป์นั้นคุยโวว่าเขานั้นสามารถยุติสงครามได้ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งประเด็นต่างๆ เหล่านี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนนั้น มันก็ได้เข้าสู่วันที่ 621 แล้วนะครับ ซึ่งการสู้รบกันนั้นก็ยังคงดูเดือดในภาคตะวันออกของยูเครน โดยเฉพาะที่เมืองวูเลดานะครับ หลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะเข้าโจมตีเมืองอัฟดีอิฟกาแต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเขานั้นจึงได้เพิ่มการโจมตีเข้าไปที่เมืองวูเลดาด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ไม่ทราบว่าทางการของรัสเซียนั้นกำลังคิดอะไรกันอยู่ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนั้นกองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียอย่างหนักในเมืองนี้ และมาปีนี้ผลการรบที่ออกมาก็เช่นเดิมครับ รถถังยานเกราะของทางรัสเซียนั้นถูกโดรนของทางยูเครนโจมตีอย่างหนัก นอกจากนี้โดรนตรวจการของทางยูเครนนั้น ก็ยังได้ส่งพิกัดเป้าหมายของรถถังดังกล่าว ให้ปืนใหญ่สนามของทางยูเครน ยิงโจมตีจนรถถังของทางรัสเซียนั้นเละแทบที่จะไม่มีชิ้นดีเลยครับซึ่งเหตุผลที่กองทัพรัสเซียต้องสูญเสียอย่างหนักนั้น ก็คาดว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากการยิงปืนใหญ่สนามที่เพียงพอ และที่สำคัญเลยนะครับ การสนับสนุนการรบทางอากาศของทางรัสเซียนั้น มันได้หายไปนานมากแล้วครับ นานๆทีถึงจะมีเครื่องบินรบของทางรัสเซียบินเข้ามาช่วยเหลือพวกเขา ดังนั้นงานหนักต่างๆ จึงต้องเป็นภาระของกองทัพบกของทางรัสเซียอย่างเดียว และเมื่อพวกเขาเคลื่อนกำลังรถถังเข้ามาในพื้นที่เป้าหมายในรูปแบบเดิมๆ ก็ถูกทางการของยูเครนนั้นจัดหนักด้วยปืนใหญ่สนาม ระบบจรวดหลายลำกล้อง และโดรนแบบ FPV และภาพผลงานที่ได้ปรากฏออกมา มันก็คือความย่อยยับของกองทัพรัสเซียนั่นแหละครับ ส่วนการรบกันที่เมืองอาฟดีอิฟกานั้นก็มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียก็ยังคงไม่สามารถเจาะแนวตั้งรับของทางยูเครนเข้าโดยเฉพาะการรบกันที่ปีกทางด้านเหนือกองทัพรัสเซียนั้นติดอยู่ที่แนวตั้งรับบริเวณแถวแถวรางรถไฟครับในแนวรับแห่งนี้ยูเครนนั้นตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นเพราะว่าที่มั่นของพวกเขาได้สร้างเอาไว้อย่างดีจึงทำให้รัสเซียนั้นยากที่จะเจาะเข้าครับส่วนการรบกันในบริเวณทางด้านใต้ของเมืองอัฟดีอิฟกาทางกองทัพยูเครนพวกเขาก็สามารถทำลายรถถังแบบ T-72 ของทางรัสเซียได้เพิ่มเติมอีกจำนวน1คันซึ่งโอกาสที่กองทัพรัสเซียนั้นจะทำการยึดเมืองอาฟดีอิฟกาให้ได้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งภายในของรัสเซียเองก็น่าจะเป็นอะไรที่ห่างไกลออกไปเรื่อยๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนเองพวกเขาก็มีความผิดพลาดเช่นกันโดยเมื่อวานนี้ทางการของยูเครนพวกเขาได้ออกมารายงานว่าทหารกว่า 20 นายได้เสียชีวิตลงในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับแนวหน้าในพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับซึ่งการโจมตีจากขีปนาวุธของทางรัสเซียนั้นก็ได้โจมตีเข้าไปในพื้นที่ของซาปอริเซียส่งผลให้สมาชิกของกองพลจู่โจมบนภูเขาที่ 128 ของยูเครนถูกสังหาร 20 นายและประชาชนอีก 9 รายครับซึ่งทางนี้ทางการของยูเครนก็กำลังเร่งสืบสวนต่อไปว่าจะมีเกลือเป็นหนอนหรือไม่นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปนะครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาได้โจมตีอู่ต่อเรือในเมืองเคิร์ดแถวแถวบริเวณชายฝั่งของแหลมไครเมียซึ่งทางการของรัสเซียได้ยึดครองไปตั้งแต่ปี 2014 นะครับอย่างไรก็ตามทางการของยูเครนนั้นก็ไม่ได้รายงานผลการโจมตีแต่อย่างใดนะครับแต่ทว่าทางการของรัสเซียก็ได้ออกมารายงานว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธร่อนของทางยูเครนได้จำนวน 13 ลูกจากทั้งหมด 15 ลูกและผลของการโจมตีนั้นก็ทำให้เรือรบและอู่ต่อเรือของทางรัสเซียนั้นเสียหายบางส่วนแต่ว่าไม่ได้มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 5 พฤศจิกายนทหารราบก็เสียชีวิตไป 990 นาย รถถัง 8 คัน ยานเกราะ 14 คัน รถขนส่งทางการทหาร 13 คัน ปืนใหญ่สนาม 12 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง 6 ระบบ ขีปนาวุธ 3 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ วันนี้ถือว่ากองทัพรัสเซียนั้นเสียทหารราบไปมากทั้งนี้ก็คาดว่ากองทัพรัสเซียนั้นน่าจะสูญเสียรถถังยานเกราะไปเยอะสำหรับการต่อสู้ที่ผ่านมาในช่วงนี้พวกเขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทหารราบทำการรุกเข้าไปแทนซึ่งมันก็ส่งผลให้ทหารราบของกองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากตามมาครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นเขาอยากจะเชิญอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มายูเครนหลังจากที่ทรัมป์นั้นได้คุยว่าจะสามารถยุติสงครามยูเครนรัสเซียได้ภายในระยะเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น เซเลนสกี้ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็เคยมาที่นี่แล้ว และผมก็คิดว่าท่านก็จะเข้าใจรายละเอียดบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสามารถเข้าใจได้ เฉพาะเมื่อมาอยู่ที่นี่เท่านั้น ผมจึงอยากจะขอเชิญ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์หากท่านมาที่นี่ได้ ผมก็จะขอเวลาเพียง 24 นาที เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าหากยูเครนไม่ยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียทรัมป์นั้นจะสามารถหยุดยั้งสงครามในครั้งนี้ ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงได้อย่างไร เดี๋ยวแอดมินจะมาขยายประเด็นนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ โดยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั้น เขาก็มีประวัติที่ไม่ค่อยดีกับประเทศพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นชาวเคิร์ดที่ช่วยชาวอเมริกันรบในซีเรีย ซึ่งสหรัฐในยุคของทรัมป์เนี่ยก็เคยทิ้งชาวเคิร์ดมาแล้วนะครับ นอกจากนี้การถอนทหารออกมาจากอัฟกานิสถานนั้น ก็ยังอยู่ในสมัยของเขาอีกด้วย และนโยบายที่โดดเด่นของทรัมป์ก็คือ America First นั่นเอง ซึ่งในยุคของเขานั้นชาติพันธมิตรของทางสหรัฐนั้น ก็ได้สูญเสียความมั่นใจไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ที่ทรัมป์นั้นก็เคยได้เรียกร้องนะครับ เงินต่างๆ ในการที่เขาได้นำกำลังเอามาประจำการไว้ในประเทศเหล่านี้อีกด้วย ซึ่งทางเซเลนสกี้เองเขาก็คงจะไม่สบายใจนะครับ หากว่าพรรคการเมืองที่ทรัมป์สนับสนุนนั้นได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้การสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาต่อยูเครน อาจจะต้องลดน้อยลงตามไปด้วยครับ และถ้าหากถามว่ามีโอกาสไหมที่ทางการของยูเครน จะยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซีย เพื่อแลกกับการยุติสงคราม แอดมินมองว่าถ้าอยู่ในสมัยของเซเลนสกี้นั้น สิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะหากว่าทำเช่นนั้น ก็เท่ากับว่าเป็นการหักหลังประชาชน เป็นการหักหลังทหารกล้าที่ทำการพลีชีพในสนามรบนะครับทหารของยูเครนนั้นได้ต่อสู้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน พวกเขาเสียสละไปมาก เสียสละเกินกว่าที่จะยอมถอยได้แล้วครับ และเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยูเครนนั้นไม่ได้เป็นฝ่ายที่รุกรานรัสเซียนะครับ แต่เป็นรัสเซียต่างหากที่รุกรานยูเครน และทำไมยูเครนนั้นต้องยกดินแดนให้กับรัสเซีย ให้กับโจรที่มาบุกบ้านพวกเขาด้วยครับ หากรัสเซียจะบอกว่าพวกเขามาปลดปล่อยชาวยูเครนที่พูดภาษารัสเซีย อันนี้จริงหรือไม่นะครับคุณผู้ชมทำไมรัสเซียนั้นจึงได้ทำลายบ้านเรือนของชาวยูเครนจนพังราบทำไมรัสเซียนั้นจึงเกณฑ์เอาพลเรือนเหล่านี้ พลเรือนที่ถูกทางการรัสเซียผนวกดินแดนเข้ากับประเทศของพวกเขาอย่างผิดกฎหมาย เอามารบกับทางยูเครนอีกทีหนึ่งครับ พวกเขามาปลดปล่อยหรือว่าพวกเขามาทำลายกันแน่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ